แนะนำหลักสูตรและมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยบูรพา เริ่มก่อตั้งปีพุทธศักราช 2498 มหาวิทยาลัยบูรพา คือสถานศึกษาที่จุดประกายแห่งปัญญา และนำมาซึ่งความเจริญสำหรับผู้ที่ต้องการแสวงหาความรู้ มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐส่วนภูมิภาคแห่งแรกของประเทศไทย มีชื่อเสียงในภาคตะวันออก มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยบูรพา มีพื้นที่กว่า 647 ไร่ เป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ นอกจากเปิดสอนที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ยังมีการเปิดสอนอีก2วิทยาเขต ได้แก่ วิทยาเขตจังหวัดจันทบุรี และวิทยาเขตจังหวัดสระแก้ว มหาวิทยาลัยบูรพา ได้มีการปรับแผนยุทธศาสตร์ เพื่อจะก้าวขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำของประเทศ เพราะเล็งเห็นความสำคัญของงานวิจัยที่เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาชาติ ทุกคณะของมหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งเน้นพัฒนางานวิจัยเพื่อรองรับความต้องการของภาครัฐและเอกชน มหาวิทยาลัยบูรพา ยังเป็นศูนย์กลางความรู้ของภาคตะวันออกและของประเทศในหลากหลายศาสตร์ แนะนำคณะเภสัชศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มีหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาทั้งหมด2หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการและการจัดการทางเภสัชศาสตร์ 2. หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการและการจัดการทางเภสัชศาสตร์ แผนการเรียน 1. แผนกแบบก.1 จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร 36 หน่วยกิต 2. แผนกแบบก.2 จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร ไม่น้อยกว่า 36 หน่วยกิต ปรัชญาหลักสูตร ผลิตมหาบัณฑิตที่มีความสามารถในด้านการค้นคว้า วิจัย ในระดับลึก เพื่อแสวงความรู้ใหม่เชิงบูรณาการ ด้านวิทยาการเภสัชศาสตร์ อาหาร ยา และระบบสุขภาพ โดยเน้นลักษณะงานวิจัยที่สามารถนำไปใช้ได้เพื่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์ 1. มีวินัย ตรงต่อเวลา และซื่อสัตย์สุจริต เคารพสิทธิ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 2. มีความรู้และความเข้าใจอย่างถูกต้องและเหมาะสมในหลักการพื้นฐานและทฤษฎีที่สำคัญในเนื้อหา 3. มีความคิดอย่างมีวิจารณญาณและเป็นระบบ 4. มีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ ทักษะเชิงตัวเลข และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการทำงานและปฏิบัติงานวิจัยพื้นฐานอย่างมีประสิทธิภาพ 5. สามารถสื่อสารและทำงานกับบุคคลในกลุ่มต่างๆได้อย่างเหมาะสม และมีกาลเทศะ ค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตร แผนกแบบก1 160,000 บาท แผนกแบบก2 180,000 บาท หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต แผนการเรียน 1. แบบ 1.1 จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร 48 หน่วยกิต 2. แบบ 1.2 จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร 72 หน่วยกิต 3. แบบ 2.1 จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร ไม่น้อยกว่า 48 หน่วยกิต 4. แบบ 2.2 จำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตร ไม่น้อยกว่า 72 หน่วยกิต ปรัชญาหลักสูตร ผลิตดุษฎีบัณฑิตที่มีความสามารถในด้านการค้นคว้าวิจัยในระดับลึก เพื่อแสวงหาความรู้ใหม่เชิงบูรณาการ และสร้างนวัตกรรมด้านวิทยาการเภสัชศาสตร์ อาหาร ยา และระบบสุขภาพ โดยเน้นลักษณะงานวิจัยที่สามารถนำไปใช้ได้เพื่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ ค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตร แบบ 1.1 240,000 บาท แบบ 1.2 400,000 บาท แบบ 2.1 270,000 บาท แบบ 2.2 450,000 บาท ความสำคัญของหลักสูตร จะมุ่งเน้นแนวคิดในการบริหารจัดการสุขภาพ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว จึงทำให้เภสัชกร หรือผู้ที่ปฏิบัติงานในวิชาชีพสาธารณสุข หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพ มีความจำเป็นที่ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ นอกจากนี้ จังหวัดชลบุรี และอีก2จังหวัดในภูมิภาคตะวันออก ตั้งอยู่ในเขตโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก วงเล็บ EEC ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องพัฒนาบุคลากรเพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและรูปแบบของธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น จุดเด่นของหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาวิทยาการและการจัดการทางเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา 1. หลักสูตรบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาวิทยาการและการจัดการทางเภสัชศาสตร์ เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของประเทศและของอาเซียน 2. หลักสูตรมีเป้าหมายที่จะบ่มเพาะนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญเชิงลึกด้านยาแผนปัจจุบัน ยาจากสมุนไพร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ 3. เนื้อหาของหลักสูตรมีการปรับปรุงให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ 4. เรียนกับคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะในด้านการสอน อาจารย์พร้อมช่วยเหลือในการเรียนรู้และการทำวิจัยอย่างใกล้ชิด 5. มีทุนสนับสนุนเกี่ยวกับการศึกษาต่างๆมากมาย 6. สามารถประกอบอาชีพอิสระ ภาคอุตสาหกรรม และภาควิสาหกิจอื่น เป็นนักวิจัยเกี่ยวกับการค้นคว้าด้านยา การพัฒนายา และอุตสาหกรรมการผลิตยาแผนปัจจุบันและยาสมุนไพร